กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง เพลิงเหนือหัวใจพ่อเลี้ยง ตอนที่หนึ่ง เหนือหัว แม่เลี้ยงดวงฤทัย ร่างสูงใหญ่กว่าคนทั่วไป ยืนนิ่งอยู่บนชานบ้านเรือนไทย หลังใหญ่อายุราวร้อยปี เก่าแก่และทรุดโทรม คุ้มเวียงอินในตอนนี้ หลังจากที่ชุมแสง อินราชา ลาโลกไปด้วยโรคหัวใจเฉียบพลัน ก็เหมือนดังกับบ้าน ขาดร่มโพร่มไทร ป้อเลี้ยงเจ้า เขาเอี้ยวหน้าคมแกลง มองเลขานุการส่วนตัว สาวสวยหน้าตาดี ฉลาดหลักแหลม รู้ใจเขาทุกเรื่อง ว่ามา เรื่องที่ให้ไปสืบมาเจ้า ได้ความว่า คุณดวงฤทัยตอนนี้ เป็นม่ายจริงแล้วเจ้า พ่อเลี้ยงนฤนาถเสียได้ยังไม่ถึงปีดี ทิ้งมรดกให้ไว้อย่างเดียว คือฟาร์มหม่อนไหม และดูเหมือนกิจการก็ไม่ดีเท่าไหร่นักเจ้า หน้าคมเข้มเรียบเฉย เมื่อได้ฟัง มีเพียงคิ้วเข้มด้านซ้ายเท่านั้น ที่โก่งขึ้น จับใจความถ้อยคำภาษาพื้นเมืองแบบผิดๆถูกๆ ปนไทยกลาง ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มชินเสียแล้ว ภรรยา และลูกชาย ลูกสาวของชุมแสงอินราชา หาเงินไม่เป็นเจ้า สามเจ้ายศเจ้ายาง เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ไม่ทำการทำงาน เก็บกินของเก่ามรดกตกทอด จนแทบไม่เหลือแล้วเจ้า เหลือเพียงคุ้มเจ้าจอมอิน แยกโฉนดออกนานโขแล้วเจ้า เจ้าของ คือคุณดวงใจ แม่ของคุณดวงฤทัยนะเจ้า ดวงตากลมกล้า เพ่งมองยังลานสนามหญ้ากว้างใหญ่ของคุ้ม ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ภาพในหัว วางแผนไว้แล้วว่า จะปรับปรุงให้เป็นบูติกโฮเทลอย่างไรบ้าง อริสรา เลขานุการสาวประสานมือไว้ด้านหน้าเรียบร้อย ลอบมองเจ้านายหนุ่มพ่อเลี้ยงเหนือหัว เมืองวงสิงห์ว่าจะเอาอย่างไรต่อไป ต่อราคาลง ถ้าไม่รวมคุ้มเจ้าจอมอิน ถ้าทางนั้นโวยวาย ให้แจ้งพวกเขาว่า ฉันจะยอมจ่ายเพิ่มราคาให้สักเล็กน้อย ถ้ารวมคุ้มนั้นมาด้วย เจ้า เหนือหัว หันตัวไปรั้วที่กั้นระหว่างกัน มองลอดไปยังฝั่งคุ้มเจ้าจอมอิน สภาพเรือนไม้ทรุดโทรมบริเวณรอบบ้าน ได้รับการทำนุบำรุงอยู่เสมอ และคล้ายมีคนอาศัยอยู่ ภาพดวงหน้าหวานงดงาม กว่าหญิงใดที่เขาเคยได้พบ พลันปรากฏขึ้นในมโนภาพ ไม่น่าเชื่อว่าคนหนุ่มแน่นในตอนนั้น ที่คลั่งรักอย่างสุดตัวคงเป็นเขาเอง พ่อเลี้ยง เหนือหัวตวัดตามองแสงทัศน์คนสนิท ก่อนเบือนหน้ากลับ เงียบไปเลย แค่โดนแม่เลี้ยงหักอก ถึงกับต้องเอาคุ้มเขามาให้ได้เลยหรือไง หุบปาก ฮ่าฮ่า พูดแทงใจดำละสิ ก็แค่ตื้อเขาไม่สำเร็จ เขาดันเลือกแต่งคนอื่น มันจะแค้นอะไรนักหนาไอ้เหนือ ถ้าตอนนั้น พ่อผมไม่ป่วยหนักเสียก่อน และเอียงเจ้ายิ่งอีก วุ่นวายกับผมไม่เลิกรา ไม่แน่หรอกไอ้เหนือ แม่เลี้ยงอาจต้องแต่งงาน เพราะเหตุจำเป็น คงหนีไม่พ้นเรื่องเงิน เหนือหัว ลอบเบ้ปาก เจ็ดปีที่แล้ว เขาพยายามตามตื้อ และดวงฤทัยเองก็ไม่อ่อนข้อให้ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น พ่อของเขาซึ่งเป็นนายแพทย์อาสา ป่วยเป็นไข้ป่ากระทันหัน แล้วยังความวุ่นวายจากปู คนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต ได้โผล่เข้ามา และทำท่าจะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา อย่างไม่มีเกี่ยงงอน กว่าจะเข้าที่เข้าทางใช้เวลาร่วมหลายเดือน แต่ดวงฤทัยคงไม่อาจทนรอเขาได้ เพียงเขาจากไปหกเดือน กลับมาอีกครั้ง ดวงฤทัยก็แต่งงานไปแล้วกับมหาเศรษฐี พ่อเลี้ยงใหญ่ของเมือง อายุแก่คราวพ่อ ลำแขนกำยำ รัดแน่นจนร่างบอบบางแอนหยัด ผ้าปูที่นอนเปียกชื้นจากเหงื่อชุ่มกาย มือเรียวเล็ก จิกกุมผ้าไหมซาตินสีเทาเข้มใต้ร่าง ด้วยแรงอารมณ์จากคนร่างสูงด้านบน ที่ส่งให้ ริมฝีปากหนา พรมไหลจูบทั่วร่างอ่อนนิ่ม เลื่อนสู่เนินทรวงอวบอิ่ม ปากกระจับสีชมพู เพเยออ้าแปล่งเสียงครางอ่อนหวาน มือไขว่คว้า เส้นผมดกหนากำแน่น ร่างสูงใหญ่ด้านบนไม่ปราณีต่อร่างเล็ก อรชรแม้แต่น้อย แรงรักเต็มอารมณ์ จากจุมพิษ พรมเลื่อนไหล ถลายลง เสียงหวานนุ่มกรีดร้อง แงนเงยใบหน้า จนลำคอเหยียดโค้ง ดวงฤทัยสะดุ้งตื่น พร้อมเหงื่อโซมกาย ไหล่เล็กสะท้านหอบหายใจขาดห่วง กระพริบตาที ก่อนพยุงกายขึ้นนั่งบนเตียงไม้สี่เสาโบราณ เอี้ยวหน้าไปทางนาฬิกาหัวเตียง หกโมงเช้าแล้ว ดวงตากลมหวานซึ้งมองท้องฟ้าที่ยังไม่เป็นใจ ครึ้มฝน และกลิ่นดินจากฝนหลงฤดูในเดือนพฤศจิกายน ฝันถึงอีกแล้ว ดวงฤทัยยกมือปัดปอยผมออกจากหน้าผากชื้นเหงื่อ ฝันซ้ำเดิม ฝันไร้หน้าของคนร่างสูงใหญ่ ผ่อนลมหายใจ หย่อนเท้าลงจากเตียง หลังจากนั้นจึงลงฝีเท้าแผ่วเบาไปยังหน้าต่าง ทอดสายตามองหุบเขาเล็ก ที่ตั้งของฟาร์มหม่อนไหมสินธุ ซึ่งในตอนนี้มันเป็นของเธอโดยสมบูรณ์ นับตั้งแต่พ่อเลี้ยงนฤนาถสามีของเธอเสียชีวิตลง ผู้ใหญ่บ้านมาทำไมแต่เช้า ทั้งยังฝนตก สงสัยคงมีเรื่องด่วน เสียงทุ้มตำอย่างชายสูงวัยของผู้ใหญ่บ้านดังลอดมาถึงโถงทางเดินของบ้านยกสูง ดวงฤทัยพาร่างบอบบาง ลงบันไดไม้สักลงสีทองเนื้อมัน สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่พราน ไม่ทราบมาแต่เช้ามีเรื่องด่วนหรือเปล่าคะ คุณดวง ไม่ใช่เรื่องด่วนอะไรหรอกครับ แต่ผมต้องเข้าเมืองไปประชุมผู้ใหญ่บ้าน เลยแวะมาหาคุณดวงสกร เรื่องงานยี่เป็งปีนี้ งานยี่เป็ง มีอะไรหรือเปล่าคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่คุณดวงได้เข้ามาดูแล ฟาร์มหม่อนไหมสินธุ อาจไม่ทราบว่าทุกปี พ่อเลี้ยงนฤนาถจะเป็นพ่องาน แห่โคมยี่เป็งร่วมกับทางจังหวัดครับ อ๋อ ดวงก็นึกว่าเรื่องอะไร ดวงไม่ทราบมาก่อนเหมือนกัน แล้วนี่ดวงต้องทำอะไรบ้างคะ ตามปกติ พ่อเลี้ยงเขาจะจัดการเองทั้งหมดครับ แต่ปีนี้ผมว่าอยากดึงกลับไปให้ทางหมู่บ้านทำเอง แล้วให้ทางคุณดวงคอยช่วย พวกชาวบ้านจะได้รู้สึกมีส่วนร่วมงานประเพณีมากกว่าครับ ดวงฤทัยพยักหน้าเห็นด้วย หน้างามยิ้มแย้ม จนผู้ใหญ่บ้านแม้อายุสูงวัยแล้ว ยังขัดเขิน ได้ค่ะ ถ้ามีอะไรให้ดวงช่วย ก็แจ้งมาเลยค่ะ ดวงพร้อมช่วยทุกอย่าง ครับ งบประมาณทำก็พอมี อาจเรียอะไรกันบ้างไม่มากเท่าไหร่ แต่ที่เราขาดก็เห็นจะเป็นคนขึ้นนั่งบนรถแห่โคมครับ แม่เลี้ยง ไม่ยากอะไรนี่คะ ในหมู่บ้านเรามีเด็กสาวสวยๆ มากมาย ดวงคิดว่าเด็กๆ ก็คงเต็มใจช่วยหมู่บ้านของเราอย่างยิ่ง เอาแบบนี้ไหมคะ ดวงยินดีช่วยเรื่องผ้าสิ้นไหมแท้หายาก จะได้ยิ่งเสริม ให้เด็กของเราสวยไม่แพ้หมู่บ้านอื่น เด็กสาวมันก็ดีครับ แต่แม่เลี้ยงเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในจังหวัด งามหาตัวจับยาก ถ้าแม่เลี้ยง ยอมขึ้นขบวน จะทำให้หมู่บ้านเรามีชื่อเสียง คนจะรู้จักหมู่บ้านเรายิ่งขึ้น ดีต่อเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย ดวงว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมาะสมอย่างไรครับ ดีเสียอีก ไม่กี่วันก็วันงานแล้ว จะให้หาคนอื่นก็คงไม่ทันการ เช้านี้ผมเห็นต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวจะเข้าเมืองไปไม่ทันประชุมครับ ดวงฤทัยเดินไปส่งผู้ใหญ่ ให้เด็กช่วยกางร่มไปส่งถึงรถ ก่อนเดินกลับมายังห้องทานข้าว เช้านี้ ดวงของง่ายๆนะคะคุณแม่ กาแฟดำกับขนมปังปิ้งก็พอ ได้อย่างไรลูก ทำงานหนักขนาดนี้ ถ้าทานน้อย จะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน โถแม่คะ ดวงแทบไม่ได้ใช้แรงเลยสักหน่อยนึง มีแต่ชาวบ้านเขาใช้แรง แล้วนี่ผู้ใหญ่พรานมาทำไมล่ะลูก มาขอให้ดวงขึ้นรถแห่ค่ะแม่ แม่คิดว่ายังไงคะ ก็ดีสิลูก คนจะได้รู้จักฟาร์มเรา แต่หนูคิดแผนไว้แล้วค่ะ ว่าจะเข้าเมืองไปคุยกับพวกโรงแรมระดับสี่ดาว ขอเข้าร่วมเส้นทางอนุรักษ์ ให้ทัวร์โรงแรมพานักท่องเที่ยวมาลงฟาร์มหม่อนไหมของเราค่ะ แล้วทางโรงแรม จะเอาด้วยเหรอลูก ต้องลองดูค่ะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขามากสักหน่อย ฟาร์มนี่ถูกละเลยมานานเกินไป ถ้าได้รายได้จากนักท่องเที่ยว และเริ่มมีชื่อเสียง เราคงอยู่ได้ค่ะแม่ ตามใจดวงแล้วกัน พูดจบ ดวงฤทัยรีบคว้าแก้วกาแฟร้อน และขนมปังปิ้งเดินออกจากห้องอาหาร โดยมีเสียงดวงใจบ่นตามหลัง ผู้เป็นแม่ได้แต่มองร่างอันบอบบางของลูกสาว เธอลอบทอดถอนใจ ลูกสาวเธอนิสัยเปลี่ยนไปมาก นับจากพ่อเลี้ยงนฤนาถเสียชีวิต ไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยเศร้าหมอง บางครั้งเหมือนมีแววยิ้มในดวงตาเสียด้วยซ้ำ หรือจะเพราะเบญจเพส เห็นทีต้องหาทางพาไปรดน้ำมนต์เสียหน่อย
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานต์ พริมรินอ่านให้ฟัง